แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ วันนี้ 24 พฤศจิกายน 2568 วันนี้มีเงินโอนเข้าผู้สูงอายุ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ มีมติอนุมัติ แนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ดังนี้ 1. ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ทั้งเป็นระยะเวลา 8 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนกันยายน 2568 โดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินไม่เกิน 800 บาทต่อคน ตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์ กำหนดการโอนเงินในเดือนกันยายน 2568 จำนวน 3 รอบ แบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิด โดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการ เข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น โดยแบ่งเป็นรอบที่ 1 จ่ายวันที่ 16 กันยายน 2568 รอบที่ 2 จ่ายวันที่ 17 กันยายน 2568 รอบที่ 3 จ่ายวันที่ 18 กันยายน 2568 2. ให้จ่ายเงินสงเคราะห์รายการที่โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 จ่ายวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ครั้งที่ 2 จ่ายวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ครั้งที่ 3 จ่ายวันที่ 24 ธันวาคม 2568 สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนได้ กรณีผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชี หรือผูกพร้อมเพย์ได้ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 www บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .moph.go.th www.welfare.moph.go.th หรือขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด ภายในระยะเวลาที่กำหนด หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลางหมายเลข 02 270 6400 ในวันและเวลาราชการ